ดังเอาเลยนะระวัง ไป
เริ่มแล้วครับ ทีละลูกครับทีละลูก
ทีละลูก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 
ลูกเดียวนะครับ
ลูกเดียวลูกเดียวปัดเลยครับ ลูกเดียวครับ
ลูกเดียวนะครับ
ลูกเดียว
ลูกเดียวครับทีละลูกรีบไปเลยรีบไปเลยอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
ทีละลูกครับ ทีละลูกครับ
อย่าหยุดอย่าหยุดเอาอย่าหยุด เอาไปให้แม่แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนหาแม่ไม่เจอแล้วเอาเอาเอาหาแม่ไม่เจอ เฮ้ยแม่อยู่ไหนลูกเดียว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 ไปเลยไปเลยไปเลยไป
เวลาเวลาเหลือเท่าไหร่แล้วเวลาเวลาเท่าไหร่แล้วพูดพูดพูด สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่
ห้าสิบวินะครับห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหก
นาทีเดียว
ห้าเจ็ดห้าแปดหกเก้า
หมดเวลาปล่อยลูกบอลเลยครับปล่อยลูกบอลเลยครับ
หมดเวลานะครับวางไว้ครับวางไว้
ปล่อยลูกบอลเอาโอ้โห
โอ้ยสนุกใหญ่เลยนะ
อาทีนี้ ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ กรรมการ กรรมการนับหน้าตักคุณแม่แต่ละคนเลยครับ คุณแม่ท่านไหนมียี่สิบลูกครับ สิบลูก ท่านนี้น่าจะชนะนะครับเยอะมากเลย มีมอบเหรียญด้วยนะครับ มอบเลยไหมครับครู เหรียญตรงนี้มอบเลย อ่า เอาแบบเห็นเห็นกันเลยนะ ที่หนึ่งที่หนึ่งน่าจะตรงนี้เนาะสิบสองลูก
สิบสองลูกครับตรงนี้ครับ
อาที่หนึ่งยืนขึ้นนะครับตบมือให้คุณดีมอบรางวัลเลยไหมครับ อ่า
ที่สองได้ตรงนี้นะครับแปดลูกเรามีมากกว่าไหมครับ มีมากกว่าไหมครับแปดลูก
เท่าไหร่ครับ เจ็ดลูก แปด
ที่สองมีสองคนนะครับแปดลูกนะครับ แปดลูกนะครับที่สองนะครับสอง
ให้ที่หนึ่งและที่สองที่เหลือได้รางวัลเหรียญ ทองแดงหมดเลย
ที่สองทางนี้นะครับแปดลูก
ที่หนึ่ง
ตัดทางนี้ครับ
ได้แก่คุณแม่ท่านนี้นะครับยืนขึ้นครับปรบมือเลยครับ
เย้ เก่งมาก
ที่สองมีสองท่านนะครับท่านนี้นะครับอ่าลูก อาปรบมือนะครับ ท่านนี้ด้วยครับครู
เย้ทางนี้ ครับแอบลูกคนไหนเอ่ยอ้าวเก่งมากเลย
โอเค ส่วนที่สามยืนขึ้นทั้งหมดเลยครับครูดีทำงานหนัก
อ้าวทุกคนยืนหมดเลยครับไม่แพ้
ที่สามยืนขึ้นช่วยกันมอบรางวัลกับครูดีหน่อยครับ
อ้าวรับรางวัลครับ
อ้าว
ให้เด็กๆได้กันเลยคนละหนึ่งรางวัล
ต่อไป เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน มหาสนุกนะครับ เดี๋ยว น้องๆจากทางรามคำแหงไม่น้องนี่น่าจะพี่ เราอายุน้อยไว้ก่อน จริงๆเมื่อก่อนเคยอายุยี่สิบนะครับ แต่มีแค่ปีเดียวพอพ้นปีปุ๊บยี่สิบเอ็ดเลยผมก็เครียดเหมือนกัน ปีนี้สี่สิบเอ็ดเดี๋ยวพ้นปีก็ปีสี่สิบสองอีก จะแช่ตู้เย็นฝากธนาคารเท่าไหร่
ใครอยากได้ลูกบอลก็หยิบไปเลยนะครับ
อ้าวใครอยากได้ลูกบอลคุณครูให้หยิบได้เลย
เอาหยิบไปได้เลย หยิบไปได้เลยนะครับหยิบไปได้เลย
โอ้โห
ใครอยากได้กี่ลูกก็หยิบไปแค่นั้นนะครับ อ๋ออ๋อ เอาผู้ปกครองมาแย่งเด็กอีกแล้ว เอาแบ่งแบ่งกันนะลูกแบ่งกันแบ่งแบ่งกันโอ้ใจเย็นใจเย็นแบ่งแบ่งกัน แบ่งแบ่งกันนะครับใครได้เยอะก็แบ่งให้น้องที่ยังไม่ได้นะครับมีหลายคนอยู่ก็ได้เลย มีห้าหกคนยังไม่ได้นะครับแบ่งแบ่งกันครับ
ครับสำหรับ
เต็มร้อยนะครับ
เข้าที่ ระวัง
ไปแล้ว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 โอ้โห กางเกงในสีม่วงนำไปแล้วนะครับ
โอ้
นำไปแล้วนำไปแล้วกางเกงในสีม่วงโอ้เปลี่ยนเปลี่ยนกางเกงในโอ้ถอดแล้วครับถอดแล้ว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 เป็นเลขแปดเลย
โอ้ เอาต่อเลยครับ ถอดกางเกงใน กางเกงใน กางเกงใน โอ้ วงล้อมหาสนุกไปเลยครับคุณแม่คุณแม่ไปเลยครับคุณแม่
ครับครับครับโอ้ โอ้
ใจเย็นใจเย็นโอ้โห
โอ้โหเต็มหัวเลย
อย่าอยู่ใกล้นะครับอุปกรณ์โดนหัวแตกนะครับ
ครับโอ้โหกางเกงในใส่ไม่สุดนะเนี่ยใส่กางเกงในไม่สุดเนี่ยโอ้โห ต้องใส่ให้สุดนะครับมันวิ่งไม่ได้ครับ อ่ามารถชนกันโอ้โหรถชนกัน
เอานะครับเรียกประกันนะครับเปลี่ยนนะครับ
สังเกตดูนะครับผู้หญิงจะถอดกางเกงในเร็วมากนะครับเป็นเลขแปดนะครับม้วนดึงลงปื๊ดเลยนะครับ
นี่สังเกตคุณดูผู้ชายผู้ชายจะขับรถนิ่มดู
โอ้โห โอ้
โอ้
กางเกงในสีสีแดงสดด้วยโอ้
โอ้ พ่อพ่อพ่อขับขับนิ่งได้เลยเลยเลยเข้าโค้ง
โอ้ โอ้ขับรถโอ้
เข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้ง
โอ้ รถคว่ำไปแล้ว รถคว่ำไปแล้ว
คุณพ่อรถคุณพ่อเป๋เลยนะเนี่ย
เอาเอาแล้วรถแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกันแล้วเปลี่ยนกันแล้ว
นี่
โอ้ มาแล้วนะครับ
เนี่ยเขาบอกว่าสุภาพสตรีขับรถยังไงดูเลยครับขับอย่างนี้ครับ นี่
มาแล้วครับ
ขับช้า
มาแล้วครับมีห่วงครับเอาเอาเอา
ๆนี่ เอา เลนของใครเราก็วิ่งได้ เราไม่คำนึงเรื่องเลน
มาแล้วเอาเอาจะถึงแล้วเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับเลี้ยว กลับแล้วชนเลยโอ้โหเลี้ยวกลับมีเลี้ยวกลับนะครับโอ้ สีม่วง สีม่วงทั้งเสื้อทั้งกางเกงในเลยนะครับ
ดู ดูเด็กๆด้วยนะครับสนามฟอร์มูล่าวันเดี๋ยวรถเฉียว
อ้าวคนสุดท้ายแล้วครับยังนะครับยังครับ สีไหนคนสุดท้ายแล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับสองคนสุดท้ายแล้ว สีเขียวมาแล้วครับโอ้ เอารถรถออกออกนอกเส้นทางนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับด้วยความมุ่งมั่นเจอกางเกงในสีน้ำเงินครับชนะไปแล้ว
สีเขียวที่หนึ่งครับ
เขียวชนะที่หนึ่งเอาสีม่วงตามมาแล้ว อ้าวที่สองใครครับที่สอง
คุณแม่บอกเลี้ยงลูกยังไม่ยากขนาดนี้เลย
สีชมพู
ที่สอง
นะที่สองมาแล้ว ที่สามมาหรือยังที่สามยังนะครับ ใช่ครับ เก้า ชนะไปแล้วนะครับเอาสีส้มให้กำลังใจหน่อยเร็วเออเออเออเข้าเส้นชัยไหมเออเออเออไปเออไปแล้วโอ้ เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ เอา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 เลยแล้วเอาเราเลี้ยวรถระวังตำรวจดักนะครับเอาเอาเอาเส้นทาง เอาเอาแหกโค้งไปแล้วแหกโค้งไปแล้วมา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 แล้วเข้าเส้นชัยแล้วที่สี่ โอ้ เข้าเดี๋ยวของพี่เขาสั้นมากเลยสีส้มโดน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  ไปแล้วนำโด่งแล้วสีส้มโอ้ยพี่สีเขียวนี่เองมาตั้งนานแต่ออกตัวช้านะครับออกตัวช้ามากเลยมาแล้วเล็งค่อยๆเอง โอ้ เออพี่สีม่วงมีจังหวะโอ้โหเป็นจังหวะนะครับเออ เออนี่เป็นจังหวะเลย
ขอดนตรีสักนิดหนึ่งได้ไหมทิศ
เอ อ เอาสีเขียวตามมาแล้ว
กาโว
เอาสีม่วงกับสีส้มเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ สีเขียวล้างท้ายมานะครับเออโยกกันหน่อยๆกางเกง
อ่าพวกเราช่วยปรบมือเชียร์หน่อยครับ
เออ เอาแล้วสีม่วงมาแล้วสีม่วงมา โอ้ ต้องติดติดเอวนะครับสีส้มต้องติดเอวแล้วเชือกติดเอวนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วครับ รู้สึกว่าสีม่วงจะใส่กางเกงในผิดนะครับกางเกงในการใส่กางเกงในแล้วรู้สึกเบี้ยวๆนะครับด้านหลังนะครับ เออสีชมพูครับ มาแล้วสีส้มเป็นกระโจนโป่งเลย เออเต้นกันได้เลย ถ้าเด็กๆเต้นกันได้นะครับ ตีลูกโป่งขึ้นไปเล ลูกโป่งขึ้นมาตีได้เลย เออมาแล้วนะครับ มีการแซงกันแล้วนะครับแซงกันแล้วนะครับ อ้าวจะหมดแล้วนะครับสามคนไปแล้วนะครับสามสีสามคนไปแล้วนะครับ โอ้สีเขียวผู้เชี่ยวชาญแล้วมาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วนะครับ สีชมพูนะครับเกงในใหญ่มากเลยนะ เหมือนถ่ายช้างอยู่เลย ดูนะครับเกงในใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โหเชี่ยวชาญมากเขียวใส่กางเกงในอย่างรวดเร็วลุยมาแล้ว เอาละครับสีม่วงครับสีม่วง เล็งนะครับเล็งนะครับ เป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญนะครับในชีวิต เป้าหมายชีวิตพุ่งชนนะครับ เมาไม่ขับนะครับลุยต่อไปนะครับสีม่วงลุยไปแล้วโอ้สีชมพูเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับถ้าชนะแล้วยกมือขึ้นนะครับสีไหนครบแล้วนะครับ สีม่วงจะครบแล้วนะครับใกล้ยังครับ เอาคนสุดท้ายแล้วครับใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะครับยังนะครับยังนะครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ สีส้มสโลนะครับเอวดีช้าๆนะครับ สีม่วงมาแล้วนะครับแนวโฉงฉางนะครับลุยแรงนะครับ มาแล้วนะครับ โอ้สีเขียวมาแล้วเลยไม่ถูกสักทีนะเอ้าเอ้ามีช็อตด้วยนะโอ้โห เปลี่ยนเลยสีม่วงชนะไปแล้วที่หนึ่งนะครับสีม่วงที่หนึ่งนะครับมาแล้ว อ้าวพี่สีเขียวมาแล้วครับนี่ ลุยต่อลุยต่อตัวที่หนึ่ง
ที่สอง
โอ้ที่สองไปแล้วนะครับสีส้มนะครับ
เขาผู้ปกครองเตรียมรับเหรียญเลยนะครับ
โอ้ มาแล้วมาแล้วผู้ปกครองชาวสีเขียวนะครับ ทำทำได้เต็มที่เลยครับเลี้ยวทุกทิศเลยครับเออเปลี่ยนมาเออไม่โดนเออ เอาหอพี่เต็มไม่เอาส่งไม่ถูกเอาเอาเออที่สามนะครับสีเขียวครับเหลือสีชมพูนะครับ
ที่สาม ที่สี่นะครับเอาตบมือหน่อยครับ
ที่สี่ครับ
โอเค เดี๋ยว ทีมที่